เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์คลาส 800 คันนี้ ทำไมมัน service ถูกจัง ทำไมมัน service ถูกกว่าชาวบ้านเขา จริงหรือเปล่า ไปฟังครับผม ครับผมก็สำหรับเจ้า W800 นะครับจากแบรนด์คาวาซากิคันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คลาส 800 cc ที่ออกแบบดีไซน์ตัวรถมาในสไตล์ classic bike นะครับก็เรียกได้ว่ารูปร่างรูปทรงนะครับออกให้ความกลิ่นอายของความคลาสสิกนะครับแต่ก็พ่วงมาด้วยเทคโนโลยีที่ใส่มาในตัวรถที่ทันสมัยนะครับเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับให้สามารถขับขี่ควบคุมเดินทางได้อย่างง่ายและก็ปลอดภัยนะครับพูดถึงเรื่อง service นะครับตัวนี้ service เริ่มต้นนะครับถูกที่สุดของเจ้า W800 Cafe คันนี้นะครับค่า service นะครับเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 1,479 บาทเท่านั้นเองเรียกได้ว่าเป็นรถคลาส 800 cc นะครับ cc สูงแต่ service ไม่สูงตาม cc เลยนะครับอันนี้คือ service เริ่มต้นรอบเช็คระยะ 6,000 โลนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็พวกแหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับไปดู service ที่แพงที่สุดของเจ้าคันนี้กัน service รอบที่แพงที่สุดนะครับไม่ถึงหมื่นฮะไกลจากหมื่นเยอะด้วยนะฮะตกอยู่ที่ 7,441 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่า service ใหญ่นะครับ service หนักๆเลยใหญ่สุดของคันนี้ละ 7,441 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นรอบ service ใหญ่ 24,000 นะครับเรียกได้ว่าการ service การบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับอันนี้คือเป็น rate ราคามาตรฐานนะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้พิเศษช่วงนี้นะครับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 เนาะสำหรับเจ้า W800 Cafe คันนี้บอกได้เลยให้ gift voucher สูงสุดฟังดีๆนะครับ 110,000 บาท ตุ้ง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  เรียนลูกค้าที่มีอุปการะคุณทุกท่านโปรดทราบขณะนี้เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสูงสุดสำหรับ W800 Cafe สูงสุดถึง 110,000 บาทฟังไม่ผิดนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเจ้า W800 Cafe คันนี้นะครับ 110,000 บาทหรือลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับสามารถทักเข้ามาคุยสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีนะครับหรือว่าเปลี่ยนชุดแฮนด์ หรืออุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยอย่างรถ standard เนี่ยราคา 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทลดไป 110,000 บาททันทีเลยนะครับก็ 300,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับผมก็ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ PJ Motor นะครับตัวนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์คาวาซากิทุกรุ่นทุก CC นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า W800 Cafe คันนี้ครับผม